ดูความคืบหน้าในการซ่อมถนนนะคะที่ถนนทรุดนะคะหน้าสน.สามเสนนั่นเองแล้วก็เป็นหลุมขนาดยักษ์นะคะคือตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำงานเร่งกับสายฝนแข่งกับเวลามากเลยนะคะเพราะถ้าฝนเทลงมามันเป็นอุปสรรคครั้งยิ่งใหญ่จริงๆเมื่อวานนี้ทางด้านของรฟม.ตัดสินใจใช้คอนกรีตค่ะเขาบอกว่าเป็นคอนกรีตแบบพิเศษพ่นใต้ฐานรากคือเพื่อรองรับนะคะกลัวว่าเดี๋ยวอาคารสน.สามเสนมันจะถล่มลงมานั่นเองค่ะก็ปรับแผนกันรายวันด้วยเหมือนกันนะคะเมื่อวานนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนะคะแล้วก็เนี่ยพยายามออกมาชี้แจงให้นักข่าวเรื่อยๆได้ทราบกันอย่างต่อเนื่องผู้อำนวยการเขตดุสิตค่ะพร้อมกับผู้แทนการไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะคะเป็นรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนนะคะรวมถึงคณบดีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชด้วยแถลงข่าวเลยเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไข ซ่อมแซมบริเวณถนนสามเสนที่มันทรุดลงนะคะทีนี้จากการไปสำรวจในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินหลังเทคอนกรีตก็ไม่เจอว่ามีดินไหลเข้ามาเพิ่มเติมนะคะคือตอนนี้มีคอนกรีตถูกเทลงไปในหลุมกว่า หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรหรือประมาณ สองพันห้าร้อย ตันด้วยกันเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยตัดสินใจค่ะจะนำรถเครนเข้ามาเคลื่อนย้ายไอ้พวกสิ่งปลูกสร้างที่มันพังอย่างเงี้ยมันเสียหายแล้วมันก็ค้างอยู่ข้างในหลุมให้ออกไปให้หมดนะคะแล้วก็เทคอนกรีตให้เสร็จในวันนี้ก่อนที่จะมีการเอาดินเอาถุงทรายเข้ามาถมอีกนะคะให้มันได้ระดับค่ะเพื่อจะได้ทำพื้นผิวการจราจรแล้วก็ยังไงก็ตามแต่นะคะเขาบอกว่าจะคืนผิวการจราจรดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่แปดตุลาคมนี้
ครับ อืมเนี่ยครับก็นับวันอยู่แล้วเออถ้าหากว่าวันที่แปดจริงเนี่ยก็แปลว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งมือกันแบบสุดกำลังจริงๆ
ค่ะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับส่วนด้านใต้อาคารของสน.สามเสนครับก็จะพ่นคอนกรีตแบบพิเศษให้จับตัวกับดินเพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้างเอาไว้ก่อนจากนั้นจะใช้เครื่องจักรเล็กวางกระสอบทรายแล้วก็ดินป้องกันดินสไลด์ด้วยนะครับเสาเข็มที่ค้ำยันอาคารสามเสาซึ่งมันขาดคุณผู้ชมเราจะนำเสนอไปก่อนหน้านี้อยู่ด้านขวามือที่มันขาดขาดไปนะครับ
ค่ะ
ก็ยืนยันไม่กระทบกับตัวโครงสร้างถึงแม้จะมีรอยแยกก็ตามนะฮะแล้วก็สอนอเนี่ยคือลักษณะเอ็นหรือว่าเอียงเนี่ยเพียงแค่
ค่ะ
สองมิลลิเมตรแค่นั้นเอง
อืม
ซึ่งหลังจากที่มีการซ่อมแซมเสร็จแล้วนะครับจะให้สภาวิศวกรวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสทเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ประเมินโครงสร้างครับว่าจะต้องรื้อถอนหรือไม่ดูดิฮะเห็นเหล็กเส้นเลยอะที่เราเป็นห่วงนะจุดนี้เออ่
น่ากลัว ใช
น่ากลัวจริงแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีการเสริมคอนกรีตเข้าไปละ
อืม
อืม
ในส่วนของตัวสนเรากำลังวิเคราะห์ประเมินในส่วนของโครงสร้างอยู่ครับตอนนี้เรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ลงว่าตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรต้องมีการสำรวจก่อนครับแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องเสริมความมั่นคงแข็งแรงในส่วนของเพื่อไม่ให้มีการพังทลายในส่วนของตัวพวกนี้เพิ่มครับเท่านั้นเองครับณปัจจุบันนะครับเท่าที่ เท่าที่วัดตอนนี้เราก็วัด survey ตลอดเวลานะครับผมก็มีการเคลื่อนตัวเล็กน้อยเท่านั้นเองไม่เป็นนัยสำคัญครับในฝั่งของที่เป็นสนครับเป็นหลักหลักมิลเท่านั้นเองครับตอนนี้ครับ
นัยยะของหลักมิลเนี่ยมันส่งผลกระทบระยะยาวไหมสำหรับตัวสนหรือตัวแฟลตอะไรพวกนี้
ต้องมีการประเมินครับเพราะว่าตอนนี้ค่าที่ออกมาเนี่ยเล็กน้อยมากนะครับอย่างเมื่อวันก่อนเนี่ยเพียงแค่สองมิลเท่านั้นเอง
เมื่อวานนี้นะคะผู้ว่าชัชชาติค่ะลงพื้นที่ไปด้วยนะคะเนี่ยค่ะท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกทมนะคะแล้วก็บอกวันนี้น่าจะมีฝนตกหนักนะคะแต่ว่าเบาใจได้นะเพราะอะไรท่านเตรียมความพร้อมไว้ค่ะก็สั่งให้กทมเอาเครื่องสูบน้ำมารองรับนะคะและท่านก็คุยกับทีมวิศวกรด้วยมีความเสริมความแข็งแรงใต้สอนอนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีการเบี่ยงทางน้ำไม่ให้ไหลเข้าไปใต้สอนออีกนี่คือการวางแผน
อืม
เมื่อวานนี้ผู้ว่าชัชชาติยืนยันนะคะว่าแผนเนี่ยยังเป็นไปตามกำหนดการเดิมก็คือ แปด ตุลาคมนี้น่าจะคืนพื้นผิวถนนให้กับพี่น้องประชาชนได้ส่วนท่อประปาที่มันขาดท่อระบายน้ำสายสื่อสารต่างๆเดี๋ยวจะต้องเชื่อมต่อกันก่อนหรือไม่อันนี้ท่านผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปคุยก่อนว่าจะต่อให้เรียบร้อยในครั้งเดียวกันเลยไหมเดี๋ยวขอเวลาไปปรึกษากันก่อนวางแผนกันก่อนไม่อยากให้พลาดจริงๆอ่ะ
อืม
คือภาพรวมตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นไปตามเป้าหมายนะไม่มีอุปสรรคอะไรเลยที่ต้องเป็นกังวลกังวลอยู่เรื่องเดียว
ครับ
เรื่องฝนแต่โชคดีที่เมื่อวานนี้ฝนทิ้งช่วงไปแล้วก็ไม่ได้ตกมาแบบชนิดที่ว่าไม่ลืมหูลืมตาไม่ได้ตกถล่มทั้งวันนะคะ
นี่แหละ ครับ
ฟังผู้ว่าดูค่ะ
ไอ้เครื่องสูบน้ำเรียบร้อยแล้วนะก็เป็นเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าที่ห้อยลงไปความดูดได้ประมาณจุดสองห้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคิดว่าน่าจะเพียงพอเมื่อคืนมีฝนตกเล็กน้อยประมาณเจ็ดมิลลิเมตรนะในช่วงเวลาหกชั่วโมงไม่ได้เยอะก็ไม่ต้องใช้เครื่องสูบน้ำแต่ว่าคาดว่าพรุ่งนี้อาจจะมีฝนตกหนักตามพยากรณ์นะแต่เราก็มีเครื่องสูบน้ำเพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้น step ต่อไปคิดว่าตอนนี้ก็จะเท่าที่คุยกับทางหน้างานครับนาทีวิศวกรเนี่ยเขาจะเริ่มไปทำเสริมความแข็งแรงใต้สถานีกำหนดการก็ยังยืนยันว่าประมาณวันที่แปดตุลาถูกไหมที่จะคืนผิวถนนให้แต่ว่าสิ่งที่ต้องคุยอีกทีหนึ่งคือว่าแล้วพวกท่อประปาที่มันขาดไปท่อใหญ่เมตรยี่สิบแล้วพวกท่อระบายน้ำสายสื่อสารต่างๆเนี่ยจะต้องเชื่อมต่อก่อนหรือไม่ถ้าเกิดไม่เชื่อมเดี๋ยวต้องมาเปิดอีกทีเสียเวลาไงก็อาจต้องคุยว่าจะจะต่อให้เรียบร้อยไปเลยก่อนไหมแล้วก็ปิดถนนทีเดียวอันนี้ก็ได้แจ้งทางบริษัทให้ไปไปช่วยดูแลอยู่
คุณผู้ชมครับในส่วนของโรงพยาบาลวชิระพยาบาลนะครับที่ก็จะมีการนัดผู้ป่วยเข้าพบแพทย์เนี่ยประมาณสัก สองพันห้าร้อย คนโรงพยาบาลเขากังวลฮะกังวลเรื่องอะไรกังวลเรื่องของปัญหาการจราจร
ค่ะ อืม
มันมีเส้นทางเข้าออกเนี่ยเหลือเพียงแค่สองเส้นทางก็คือถนนสังคโลกแล้วก็ถนนสวนอ้อยตอนนี้โรงพยาบาลเขาจำกัดที่จอดรถนะครับจากห้าร้อยคันก่อนลดลงไปเหลือเพียงสามร้อยคันไม่อยากให้มันเข้าใกล้จุดที่มันมีการทรุดตัวอยู่ตอนนี้นะครับ
อ่าแต่นี้ก็ต้องปฏิบัติตามนะคะคำแนะนำด้วยเพราะตอนนี้เขาพยายามแจ้งประชาสัมพันธ์ไปนะคะพี่น้องประชาชนค่ะคือเอาเป็นไปได้อะใช้รถสาธารณะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะถ้าเกิดมารถส่วนตัวมันอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่า
ใช่
จำเป็นจริงๆอ่ะมาจอดในโรงพยาบาลก็ได้ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยสะดวกอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม ใช่
เรื่องของการจอดรงจอดรถถ้าไปสาธารณะได้ก็ไป แต่ก็เข้าใจได้นะ
เพราะตรงนั้นเนี่ยมันมันไปยากเหมือนกันนะ
คือบางครั้งแบบ เอามันไปยาก
แล้วคือถนนเนี่ยมันจะมีอยู่หลายจุดที่ตอนนี้ก็ยังมีการขุดมีการอะไรอย่างนี้อยู่ครับ
ค่ะ
ก็โรงพยาบาลอีกสิบเอ็ดแห่งที่อยู่ใกล้ๆสามารถคือติดต่อที่โรงพยาบาลนี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าจะติดต่อรับยาหรืออะไรอย่างเงี้ยไปโรงพยาบาลใกล้เคียงได้เอาชื่อยาไปแต่ที่สำคัญก็คือเน้นย้ำนะครับคุณผู้ชมกทมเองประกาศเตือนห้ามเข้าเข้าหรือห้ามใช้อาคารที่มันอยู่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุเพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงเรื่องของความปลอดภัยด้วยแล้วเขาประกาศคาดโทษมาแล้วนะครับว่าอาจจะจำคุกหกเดือนด้วยนะอย่าเพิ่งเข้าไปโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ อืม
แฟลตที่อยู่ด้านหลังหรืออาคารที่อยู่ใกล้ๆด้วยบางจุดนะ
แฟลตที่อยู่ด้านหลังนี้อันตรายมากจริงอะ
เอาจริงครับแต่เห็นบอกว่ายังมีชาวบ้านบางส่วนที่อาศัยอยู่เลยแฟลตไปอีกนิดนึงเขาก็กลัวกันตรงนี้แหละครับอืม
ค่ะ เออ ค่ะ